ไปหน่อยได้ซ้ำนี่บ่ เว้ย <laughs> บึกบึกดิ อ๋อได้หกปลาดุก
ปรากฏก็ได้เด้อเนี่ย
อันนี้ของ เสียรักนะครับ
ข้าวสองตัวปรากฏตัวหนึ่ง
เอาสองตัวปลาดุกตัวหนึ่งปลากดตัวหนึ่ง
พูดสองสามทางเต็มหมด
มันจะมีถังปลา
หลายอยู่ เพราะว่าพ่อใหญ่วาดใส่อันตะข่ายยี่ห้อใดนะครับ
หัว
ขึ้นนี่ไหมล่ะ
หัวท้ายเราก่อน
ตะข่ายตาข้อคนแบกปลา เอ
อันนี้
อ ครับ โอ้มันโบกหลายตัวเนี่ย โบกหลายแล้วหากินได้สบายแล้ว ครับก่อนสิหมานพี่น้อง <laughs> ก่อนสิหมานต้องเสียเงินซะก่อน นะครับ พานหลักบอกก่อนสิหมานจัดสักพันหนึ่งก่อนนะครับ
รีวิวให้แม่ค้าเลยดิ
อ่า แม่ค้าบอกให้รีวิวให้พี่น้อง
เออไลฟ์สดหน่อย
ร้านยังนะยาย
แต่ก่อนมากัน
ร้านป้าพันธุ์ขายขาย
ไป ไปซื้อ
ครับร้านประพันธ์ขายค่ายนะครับอยู่เขื่อนป่าสักครับเป็นค่ายลูกวิ่งพี่น้อง
ไปซื้อวิเชียร
อันนี้ อันนี้สามสิบตานะครับหกเส้นสามสิบตา เพิ่นขายอยู่สี่ร้อยนะครับ พานหลักจัดไปสองผืนกลับบ้านถึก ยายปู่จมแน่นอน <laughs> วันเดป่าอยู่เสียเงินแล้ว
ก่อนจะมาก็โดนแล้ว
นะครับ วันนี้ห้าสิบลงไปเขื่อนยายแล้วว่าใส่ยังมือแรงถึก ครับป่าเรามีทุกอย่างเลยพี่น้อง ออกจากบ้านบ่ต้องมีอุปกรณ์นะครับ
มาเป็นเงินมาก
อ่าเอาแต่เงินมานะ <laughs> มีแนวใส่ปลานะครับมีมีด่างนะครับเป็นชั้นเลย ด่างปิวก็มีแต่ใส่บ่ได้นะครับเขื่อนใส่บ่ได้ลมแห้ง
โอ้ยแต่ยังว่าลงไปน้ำก็มีอะไรแล้วเนี่ย
<laughs> มีเสือกนะครับมีเสือก อ่าเสือกเฮ็ดด่าง นะครับ มักสีใดจัดไปได้เบิดนะครับ
เอ้า
ตะกั่วกลมมีเบิดซุอย่างนะครับ
ปากนี่มาแต่ไหนน่ะ
ประมาณนี้ น้องครับ ลงไปลุยกัน ใส่ยังไงพี่น้องใส่น้ำเครื่องแข้งก็ถึงนะแต่ว่าเขาสิไปล้อมนะครับกลางเว้น กลางเว้นปลาอาจจะเขา คุ้มไหมเนาะ เส้นหลักไปพุ่นแล้วครับ เสียเงินพันหนึ่งอยู่ได้แล้วไปไปแล้ว <laughs> น้ำแค่นี้แหละพี่น้องน้ำเครื่องแข้งนะครับเขาใส่น้ำเครื่องแข้ง เป็นไฮหน้าเก่านะครับเป็นบ้านเก่าเป็นหมู่บ้านเก่าเป็นไฮหน้า เขาเจ้าเว้นขึ้นมาเห็นเขื่อนป่าสัก กลางคืนลมแห้งๆเลยโอ้บ่มีการฮ้อนนะครับ พูดผมเร่งเกาะนั่นนะครับพี่น้อง อ่าเกาะตรงหน้านะครับ ไปไปเบิ่งว่าสิได้บ่ จริงใส่ล้อนี่ก็ถือเด้ ความจริงใส่ล้อนี่ก็ถือพี่น้องเป็นแปดเนี่ย เดี๋ยวแต่ว่าผมอยากลองไปล้อมมันเขาเจ้าว่าล้อมมันมันถือหลายกว่า ไปแล้วพื้นแรกนะครับ ใช้ง่ายนะครับสำหรับด่าง เห็นปลาถืออยู่หันตัวหนึ่งพี่น้องปลายังคือดิ่นสีแห้งๆนะครับไปเบิ่งกัน เห็นบ่เห็นแต่หางไวๆอยู่นะครับ หกเส้นกับตัวใหญ่อยู่นะ ไปเบิ่งหางลูกวี่วาวๆอยู่พี่น้อง เบิ่งซื่อดอกว่าเอาบ่ทันมีแนวใส่ โอ้โหปลาทูน่า ฮาดปลาทูน่า โอ้ยเหมือนปลาตะเพียนเบิ่งตัวบักใหญ่เลย ไปใส่ต่อกันครับค่อยมาเอา ใส่แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิลองไล่เบิ่งนะครับไล่เบิ่งใน ไล่เบิ่งในภูมิใหม่ภูมิเนี่ยนะครับที่ใส่ล้อมไว้นี่นะ ซาเขาสิคือซาโตบ่เนาะพี่น้อง ไป ลองไล่เบิ่งครับ นี่ในป่าเนี่ยพี่น้อง ได้ก็คือได้ละ <laughs> งานนี้เฮ้ย อยู่ไสล่ะ เสียงต่ำอยู่ไสล่ะ เอาครับไล่ไปครับ อ่ะครับมาเบิ่งพี่น้อง <laughs> มายามครับ ตัวแรกปลาตะเพียนครับ บ่ทันเจอตัวใหญ่พี่น้อง ได้แต่ตัวน้อยอยู่ สมสาสมลือบ่น้อ <laughs> เขาเจ้ามาเด้ ยี่สิบสามสิบโลโอ้ถึกอยู่ถึกอยู่ นี่พี่น้อง กะบ่ใหญ่บ่น้อยหกเส้นเนาะ กะรุ่นนี้แหละ คือตัวหน่อยแท้ เขาเจ้ามาคือโตงามแท้ปลา เขาเจ้ามาเจ็ดแปดเส้นว่าซั่น มันถือยามมื้อแลงบ่ โอ้ยตัวน้อยๆนึง ถืออยู่ครับพี่น้อง มันยังตัวน้อยอยู่นะ บ่ทันเจอตัวใหญ่ครับ เป็นรุ่นน้อยอยู่ โอ้หญ้าแพทย์เต็มเลยพื้นมันนะ ตัวน้อยครับ เขาเจ้ามาคือเจ็ดแปดเส้นพุ่นนะ สองก็มีครับ <laughs> วงละสองก็มีพี่น้อง เฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับทำงานแล้วครับ หม่องละสองก็มีพี่น้อง ทำงานแล้วทำงานแล้ว มาเด้อบัดนี้ ไปไปไป โอ้ยด่างยาวๆบ่ต้องเอามานะครับ จักยี่สิบตายี่สิบตายี่สิบห้าตาพอดีเลย ของผมมันด่างแม่น้ำเนาะ บักพุ่นแล้ว <laughs> สี่สิบห้าตานะครับหกเส้น บ่บ่บ่แมทกันปานใด นอนหลาบใส่อันยาแพทย์นะ แต่ก็ได้อยู่พี่น้องตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้องครับ ใหญ่อยู่โอ้ย จึงเห็นในน้ำก็ยังเพอเวอร์เพอเวอร์ <laughs> ว่าเป็นใหญ่ ก็หกเส้นละนะ ยังบ่ทันเจอบักใหญ่กว่าดัง อยู่ได้อยู่ครับ ไปต่อครับต่อ นี่พี่น้อง มาทีละคู่นะครับ สองเลยโอ้หญ้าแพทย์ไหม แต่ขี้ขาน <laughs> ฟังครับ นี่เป็นชุดแรกเนาะ ยำเสื้อแรกยำชุดแรกเอ๊บเอ้ย นี่พี่น้อง ประมาณ ประมาณหาโลได้ นะครับ โอเค หาโลได้ครับ เนี่ยเนี่ยพี่น้องครับ ชุดแรกนะครับ เอ๊บ อืม ประมาณ <coughs> ประมาณหาโลนะครับ ชุดแรก ปลาโจกใหญ่ก็มีพี่น้อง มาเด้อครับบัดนี้ ชุดที่สองบางนูใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ลงไปแล้ว ยาวเป็นกิโลเลย <laughs> ด่างสามผืนยาวเป็นกิโลเลย โอเคครับเดี๋ยว ย้อนกลับไปผุนไปยามมาแต่ผุนเนาะพี่น้องเนาะไปว่ามันสิ ได้หลายกว่าบางหันบ่บัดนี้น้ำเพียงเอวพุ่นเด้ นะครับบางหันน้ำเพียงหัวเข่าเนาะ บัดนี้น้ำเพียงเอวเลย ไปครับพี่น้องครับไป ครับพี่น้องครับไปครั้งที่สองนะครับ <laughs> ชุดที่สอง โอ้ โอ้หญ้าแพทย์แม่ คักแต่หญ้าแพทย์นี่แหละ หมดครับถึงอยู่ข้างหน้าครับ ดึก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 โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้ โอ้เป็นกลุ่มเป็นพวงเลยบัดนี้ <laughs> คือท้องไข่เองเลงไว้มันไข่เหรอติ ผมก็เพิ่งเข้าเมษาหอดวันที่สิบนึงนะครับ คือไข่ไว้ ปลาเขื่อนเนาะ คือปลาน้ำอันนี้เฮา เอ้ยหญ้าแพทย์พี่น้องเอ้ย โอ้คุณนะ โอ้สาม พี่น้อง คัก <laughs> โอ้หลุด อีดำปลาอีดำ ปลาอีดำพี่น้อง โอ้ย นี่ โล่งๆครับใส่โล่งๆเป็นแปลนบ่ต้องไปปลูกป่าใส่ มัน ด่างขาดซื่อๆใส่แบบโล่งๆเป็นแปลนเลย แต่ว่าหญ้าแพทย์นี่โอ้โห <laughs> ไปลุยครับลุยต่อ ตัวน้อยยังคือตัวใหญ่ เอ้า ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เริ่มค่ำแล้วนะครับ อ่าคนพื้นที่เพิ่นบอกว่า ปลามันสิขึ้นเลาะฝั่งนะครับปลามันสิมาตื่น แต่ว่าตอนนี้ <laughs> วันนี้ยังปลดปลาบ่ทันแล้วนะครับ สิย้ายด่างนะครับ ย้ายด่างถ้าปลดปลาบ่ทันแล้วพี่น้องสิมืดก่อนคือบ่ได้พู้น <coughs> ปลาหลายอยู่พี่น้องครับแต่ว่าโตบ่ค่อยใหญ่ นี่มันใส่ด่างน้อยมันเลยได้ปลาน้อย ด่างซื้ออยู่นี่บ่ปานใดพี่น้อง บ่ค่อยหมันปานใดครับเส้นใหญ่ ด่างเส้นใหญ่โพด ต้องเฮ็ดเองครับเดี๋ยว <coughs> โอกาสหน้าบ่หนูมีโอกาสได้มาเดี๋ยวเฮ็ดเองดีกว่านะ <laughs> ด่างเส้นใหญ่บ่ถึกนะครับถึกรอบละสี่ห้าตัวก็ยากนะก็คือด่างที่บ่หนูใช้เป็นประจำอยู่แม่น้ำแต่ว่ามันอยากเลิกไปหน่อยมันของอันหญ้าแพรกนะครับเต็มเลยครับวันนี้รอบกลางคืนนะครับตอนนี้สองทุ่มครับพี่น้องออกมายามดังบ่ยามบ่ได้นะเดี๋ยวปลาเน่านะครับเดี๋ยวปลาเน่าเอายามไปใส่น้ำแข็งไว้เปิดปลาบุกแบบไหมปลาทูน่านะครับโอ้ยตัวบักใหญ่เลยนี่ได้ไปสองยามแล้วพี่น้อง <laughs> สิบ่มีบนใส่แล้วนะแต่ว่าก็ยามคือเก่าใส่แล้วเมื่อกี้งมใส่ดัง <laughs> บ่ได้เอาหนาวไฟมางมใส่เอาเดาทางไปเลยนะคือหญ้าแพทย์ว่าซั่นโอ้ยปวดจนวินนะครับนี่ปลาโจกปลาโจกหน่อยคือบ่มีตัวใหญ่หลายอยู่พี่น้องครับปลาถ้าเป็นสี่เส้นนี่เว้ยบ่มีหมดไวนะนี่มันด่างหกเส้นนะตัวหนึ่งเส้นกับบ่ใหญ่นะผมว่าตัวน้อยน้ำบ่ทันห้อมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำลงไปไกลๆไปจักกิโลหนึ่งนะบกลงไปจักกิโลหนึ่งเนี่ยโอ้โหพวกพ่อใหญ่แล้วว่าปลามันห้อมนะแต่ว่าคนหลายเด้อบัดนี้เป็นร้อยนะครับช่วงนี้เขาเจ้าบ่ใส่เพราะว่าช่วงนี้มันหญ้าแพรกครับอ่าพี่น้องที่เส้นด่างย่านหญ้าแพรกอย่าเพิ่งมานะครับรออีกจักหน่อยนะครับคันย้านหญ้าแพรกต้องรออีกจักหน่อยมาตอนนี้เละครับคือผมนี่ล่ะคุณน่ะเบิ่งเอา <laughs> เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยเละครับหญ้าแพรกปลาบ่อึดปลานะครับหลายคักแต่ว่าช่วงนี้โอ้หญ้าแพรกอัศจรรย์เลยย้ายด่างบ่ได้เลย คันไผสิมาก็กะละมังใส่ด่างใหญ่ๆนะครับ กะละมังผมขวมสองรอบสามรอบ โอ้ย คลื่นมันแห้ง คลื่นแห้งทางตึมตึมตึม กะละมังน้อยๆขวมเบิดนะครับ เอากะละมังใหญ่ๆมา ไผสิมานะครับถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านบ่นุ สิพากันมาก็กะละมังใหญ่ๆนะครับ น้อยๆบ่ต้องเอามา คลื่นว่าซั่นโอ้โห ครับพี่น้องตีสาม เราต้องเก็บดัง <laughs> อ่าผู้ใหญ่บ้านเลาว่า บ่เป็นตาแล้วว่าซั่นว่าสองโมงก็สิแล้วบ่เพิ่นนะ แม่นแล้วเพิ่นใส่สี่เซนเนาะ สี่เซนว่าซั่นเป็นก้อนอยู่ว่าซั่นว่า ของผมสิถูกบ่บุ ใส่เลิกบ่ได้ใส่ตื้นปลากลางคืนมันขึ้นมาตื้น ลงไปก็สิพ้อดังอยู่บ่ <laughs> ว่าหั้นละย่างจนวินกว่าสิพ้อ เลยเลยเลย กลางคืนบ่ถูกนะครับ ห่างๆได้ปลานิล เจ็ดแปดเซนตัวหนึ่ง งามอยู่นะครับโอ้ย ว่ามันสิ ยามมื้อเช้าว่ามันสิตึมต่ำบ่บ่ปานใด มีปลานิลนะครับ <laughs> เอิ้ดยาแพทย์ ตายสิไปไล่แนวใดเนาะบาดนี้ เบิดมื้อละ กว่าสิไล่แล้วนี่ เฮ้ย นี่พี่น้องครับ รอบเช้านะครับได้บ่หลาย ได้ บ่สามโลบ่ <laughs> โอ้ แต่ก็โอเคอยู่ครับมาแมตช์นี้ นี่ ได้สองได้สองถัง เดี๋ยวจั่งเบิ่งยามมื้อเช้าครับมันมืด ยามมื้อเช้าครับพี่น้อง โอ้ได้หลายกว่าข่อยอยู่ ข่อยได้จักสามโลนี่แหล้วมั้ง <laughs> บ่ถึกเลิกๆอะ
ประมาณหาโล
นี่ประมาณห้าโลอยู่
สี่โล
อีกสองเจ้า เท่าลักตีด่างหลายอ่ะ ยามใดสิขึ้นมาบุ แม่นเราสิได้ลงไปใหม่บุ <laughs> เอาเปรียบกันเว้ยล่ะ
ผู้หนึ่งว่านางขาย
ผู้หนึ่งมานั่งท่าผู้หนึ่งสิขึ้นสองโมงเช้าว่าสิวะ
ผู้หนึ่งเอาปลาเสืออยู่
เบิ่งแหน่ถือคักถือแหน่ติคือได้ ถอยสองเทื่อสามเทื่อแท้ นี่ <laughs> ดังกะละมังหนึ่ง ได้บ่ ปื๊ดเบ็ด <laughs> หาบเซเลยเบ็ด ได้ไหม
ได้ สิบกว่าตัวได้ครับเช้า
มันมีจริงๆเนาะ ไม่เห็นวิ่งไม่เห็นอะไรเลยดิ
โอ้แถวนี้ไม่มีอ่ะ
ฮะ
ปลาโน่นอยู่ไปติดติดพูดนะนี่มันก็ติดเลย
เหรอ ว่าพ่อใหญ่วาดใส่อันตะข่ายยี่ห้อใดนะครับ
อันนี้ บ่
ขึ้นนี่ไหมล่ะ
เขาทายเราก่อน
ตะข่ายตาข้อคนแบกปลา เอ
อันนี้
อ คักกว่าหมู่กว่าพวกนะ
อันนี้ของอันพยาบาลพาลุย
ตะวาดพาลุย
มันนี้ไปกล่องมานำ
พ่อใหญ่น้อยได้ส่ำนี้บ่ เว้ย <laughs> บึกๆดิ
เฮ้ย
อ้อได้หกปลาดุก
ปรากฏก็ได้เด้อนี่
อันนี้ของ เสียรักนะครับ
ปลาข้าวสองตัวปรากฏตัวหนึ่ง
ปลาขาวสองตัวปลาดุกตัวหนึ่งปลาคดตัวหนึ่ง
พูดสองสามทางเต็มหมด
หลายอยู่
ของเจ้ากี่ถังปลา ปลาเบาหน่อยกี่ถัง
ได้กันทุกคนบ่ต่ำบ่เอ้ยบ่ต่ำแต่สามสิบ
อันนี้บ่เต็มตัวเต็มจานทำน้อย
ผู้ละสามสิบโลบ่ขาดดอกเรื่องค่าเนี่ย โอ้อันนี้เอามามื้อเช้าตัวนี้
โน่น
เต็มแต่อันนี้
นี่เต็มแล้ว
สิบบ่ขาดดอกแต่ละคน